เป็นไง ลูกหนูคือคนเทพมาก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  ฮ่าฮ่า หนูคือคนเทพมาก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  เป็นไง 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 โอ้โห โอ้โห เพื่อน นี่กระโดดข้าม กระโดดข้ามหัว กระโดดข้ามหัว แล้วเจอบูกระโดดข้ามหัว นี่ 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 นี่กระโดดข้ามหัว นี่ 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 เจอบูมาตรงนี้ กระโดดข้ามหัวแล้วก็ฟัน ฟัน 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 เจอบูมากระโดดข้ามหัวแล้วก็ฟัน ฟัน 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 แล้วก็กระโดด กระโดด นี่เป็นไง จัดการแป๊บเดียวกระโดดข้ามหัว ฟัน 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 กระโดด นี่ ฟัน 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 กระโดด ฟัน นาฬิกาดังแล้ว แม่ นาฬิกาดังแล้ว